สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Sadednats Channel นะคะ วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้แนทก็จะมาแกะกล่องนะคะ แนทได้สั่งกล้องไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่นะคะ Hero ไนน์ Black นะคะเพื่อนๆ เป็น GoPro นะคะ รุ่นทาโดนแห้งอีหลีจนแบบลืมไปแล้วค่ะว่าสั่งอืมลืมไปเลยค่ะเนี่ยว่าแนทสั่งมานะคะแนทลืมไปเลยแนทสั่งมาในเว็บไซต์ของ GoPro นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแนทซื้อแพ็กเกจของเขานะคะ แพ็กเกจที่เราสามารถซื้อของลดราคาได้ของแนทนะคะแนทซื้อแพ็กเกจสี่สิบเก้า ปอนด์สามารถซื้อทุกอย่างของ GoPro นะคะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกอย่างเลยในเว็บไซต์ของเขานะคะ ไม่ได้ซื้อที่ประเทศอังกฤษนะคะแนทสั่งจากเว็บไซต์ของเขานะคะ เขาส่งมาให้แนทจากเนเธอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ตอนแรกแนทนึกว่าจากอเมริกานะคะ ของมันไปติดอยู่ที่กงสุลนะคะเพื่อนๆ เป็นเดือนเลยกว่าจะมาถึงบ้านเพราะว่า เพราะว่าของอ่ะมาถึงนานแล้วแต่ว่าเขาส่งออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าของมันไปติดอยู่ที่นั่น เพราะว่า Brexit นะคะ ประเทศอังกฤษเขาก็ Brexit เนาะออกจากยุโรปอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อยของแนทก็เลยล่าช้า อู้เดือนนึงเดือนนึงเต็มๆหนึ่งเดือนที่รอคอยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น GoPro นะคะ พร้อมอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่แนทสั่งมา มาดูกันค่ะว่าแนทได้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ใช้ไม่เป็นหรอกแต่สั่งมานะคะเพื่อนๆ ว้าวเพราะแนทอยากได้กล้องตัวเล็กๆนะคะ เคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิปนะคะ แนทอยากได้กล้องตัวเล็กๆ ถ้าสั่งก็คงจะเป็น GoPro นี่แหละค่ะ เอาไว้ไปเที่ยวนะคะ เพื่อนๆไปทำ vlog ไปท่องเที่ยวนะคะ กล้องเขาสวยด้วยนะคะอืมโทรศัพท์ ตอนนี้นะใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ใช้โทรศัพท์ทุกคลิปเลยนะคะ ในช่องแนทต่อไปก็จะได้ใช้กล้องแล้ว <laughs> นี่ค่ะ GoPro ของเราโอ้ยกว่าจะมาถึง อีพออีแม่เอ้ยเสือสิมาหอดแนทนี่ค่ะในในกล่องก็จะมี GoPro นะคะ GoPro Hero ไนน์ Black นะคะเพื่อนๆของแนท แนทจะแกะให้ดูนะคะ ใช้งานไม่เป็นหรอกค่ะเพื่อนๆนะก็จะไปศึกษาเอาที่พี่ๆเขาสอนใน YouTube นะคะ เราก็จะไปดูว่าใช้ยังไงตั้งค่ากล้องยังไงอะไรยังไงมันไม่ยากนะคะ ถ้าเราแบบว่าต้องการจะศึกษาต้องการจะใช้จริงๆนะคะเขาก็มีวิธีบอกนะคะเพื่อนๆมีกล้องมีวิดีโอเสียงพูดอะไรต่างๆ บอกตรงนี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าจะให้ให้ใช้ได้เลยต้องไปไปดูพี่ๆที่เขาทำคลิปไว้นะคะ ในช่อง YouTube ต่างๆนะคะ เราก็ไปดูแล้วเราก็ไปตั้งค่าไปลองใช้ลองเล่นเดี๋ยวก็เป็นค่ะเพื่อนๆนี่นี่อันแรกเป็น GoPro นะคะ GoPro Hero ไนน์ นะคะ Black ไนน์ <laughs> พระเอกของเรานะคะ นี่พระเอกของเรา อุปกรณ์เสริมตัวที่สองนะคะเพื่อนๆ เป็น GoPro นะคะ Media Mod นะคะแนทสั่งมานะคะ เป็นเคส Media Mod นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแนทจะแกะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นเคสพร้อมไมค์นะคะ อันนี้ไว้ใส่กับ GoPro นะคะเพื่อนๆ จะได้ทำงานสะดวกมากขึ้นนะคะ อืม ติดติด wireless ก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ wireless ติดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้แนทได้ฟรีนะคะ จากทางเว็บไซต์ GoPro เขาให้แนทมาฟรีนะคะ ในแพ็กเกจที่แนทซื้อนะคะ แนทจะได้แบตเตอรี่ฟรีหนึ่งก้อน แล้วก็จะได้ เอส ดี card นะคะหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ อืม หกสิบสี่จิกะไบต์นะคะเพื่อนๆ เอส ดี card ที่แนทได้นะคะ เด้คุ้มมากๆเลยค่ะ ขอบอก อันนี้เป็น display นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น display ค่ะ display ก็หมายถึงจอค่ะ จอที่ใหญ่ขึ้นเอามาเสียบกับกล้อง เวลาเราไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรข้างนอกนะคะ เพื่ออยากดูให้มันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าจะถ่ายที่ห้องก็ได้ค่ะ ตั้งแล้วก็ทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็น display นะคะของ GoPro เดี๋ยวน่าจะแกะให้ดูนะคะ อุ้ย เอส ดี นี่ค่ะ เป็น เอส ดี card นะคะเพื่อนๆ เป็น เอส ดี card แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้ หกสิบสี่จิกะไบต์นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะได้มาฟรีนะคะ เป็นแพ็กเกจอยู่ในตัวของเขาเลยนะคะ ที่แนทสั่งมา ดีมากๆเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ ราคานี้แนทบอกเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะซื้อแนทแนะนำให้ซื้อจากเว็บไซต์ GoPro นะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อแบบว่าตามช็อปหรือ Amazon หรือในประเทศอังกฤษแพงมากๆเลยนะคะ ถ้าราคาที่แนทซื้อมาเนี่ย ราคานี้นะคะ คุณจะซื้อได้แค่ GoPro ตัวเดียว คุณจะไม่สามารถซื้อแบบว่าอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ได้เลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเคสนะคะ เคสกันน้ำค่ะเพื่อนๆ อืม protector นะคะ เป็นเคสกันน้ำค่ะ เวลาเราใช้ GoPro ใต้น้ำนะคะ ลงดำน้ำไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนทก็ซื้อมาเผื่อไว้นะคะ ได้ไปแน่นอนค่ะ นี่ค่ะแนทก็เลยซื้อมา เป็นเคสใสนะคะ กันน้ำนะคะเพื่อนๆ หุยได้เยอะมากๆเลยอะไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายเขาจะเป็นไม้ค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้เหมือนไม้เซลฟี่อะค่ะ แต่เป็นของ GoPro นะคะ เป็น three-way นะคะ เนี่ยซื้อแบบ three-way มาไม่ได้ซื้อแบบ shorty มานะคะ แต่เดี๋ยวจะสั่งมาทีหลังค่ะ shorty สั่งสั่งที่นี่แหละค่ะ ราคาก็ไม่เกินกันมากนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ปอนด์ ยี่สิบสอง ปอนด์ประมาณนี้นะคะ ไม้ shorty แต่อันนี้เป็นไม้ three-way นะคะ เหมือนแบบว่าปรับได้สามขนาดค่ะ ยาวสุดแล้วก็กลางแล้วก็สั้นนะคะ อันนี้สะดวกสบายสำหรับออกไป walk ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ อืม อาจจะยาวหน่อยแหละแนทว่ายาวนิดนึงไม่แน่ใจหรอก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะเพื่อน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ <laughs> เน็ตว่าเพราะว่ามันมีอุปกรณ์หลายอย่างนะคะ ก่อนที่แนทจะซื้อแนทก็ได้ดูรีวิวศึกษามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆว่าเราจำเป็นต้องซื้ออะไรบ้าง ต้องใช้กับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแนทก็ดูแนทก็ศึกษาดูช่องของ GoPro ของ YouTube นะคะ เขาก็สอนแนทก็จัดเลยค่ะเพื่อนๆจัดเลยเป็นสิ่งที่อยากได้อยู่แล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดนะคะ เป็นใบเสร็จนะคะ เขาก็จะบอกมาว่าเราซื้ออะไรบ้างอะไรบ้าง นี่ค่ะ ทั้งหมดที่แนทได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะคะเพื่อนๆในกล่องนี้ส่งมาจากเนเธอร์แลนด์แนทได้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบแปด ปอนด์นะคะเพื่อนๆ ถ้าตีเป็นเงินไทย เงินไทย เงินไทยพะนะ <laughs> ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดพัน ค่ะ แปดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตามค่าเงินนะคะ อืม นี่แหละค่ะเพื่อนๆ จะถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าซื้อแค่กล้องตัวเดียวก็ หมื่นห้าพัน แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้ากล้องตัวเดียว แต่ถ้าซื้ออุปกรณ์แยกที่นี่นะคะ แพงมากค่ะเพื่อนๆ แค่แค่ media mod นะคะ ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบห้า ปอนด์แล้วค่ะ เกือบ สี่พัน แล้วนะคะ สามพัน กว่าบาท แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ถ้าเราซื้อแบบว่าแยกๆ ไม่ได้ซื้อในเว็บไซต์ของเขานะคะ แต่นี่แนทโชคดีแนทไปเจอแพ็กเกจนี้นะคะ อืมเขาก็เสนอให้แนทสามแพ็กเกจนะคะ แต่แนทเลือกแพ็กเกจนี้คุ้มสุดๆ เพราะว่าแนทได้ทั้งแบตเตอรี่มาฟรี แล้วก็ได้ทั้ง เอส ดี card มาฟรีนะคะ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะคะ แบบว่าถ่ายจุใจไปเลยค่ะเพื่อนๆ แถมได้แบตสำรองมาด้วยนะคะ หนึ่งก้อน นี่ค่ะแบตสำรองได้มาด้วยหนึ่งก้อนนะคะ โอ้ดีมากๆเลยอะฟินอะฟินมากๆเลยค่ะเซตนี้แบบอุ้ยเก็บตังมาสักพักนึงนะคะ เนี่ยเนี่ยก็เลยซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ เพื่อนๆปีนี้ที่ดี เอาไว้ไปเที่ยวไปทำ vlog ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะหุยเขาแพ็คแพ็คมาให้ดีมากๆเลยค่ะ มีถุงพลาสติกมาให้ทุกชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างท่าดาน อันนี้ตัวแรกนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นเอียงล่ะ เอ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นเคสใสนะคะเพื่อนๆเขาเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นเทปเป็นเคสใสนะคะ ไว้ใส่กับ GoPro กันน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็แถมอันนี้สำรองมาให้ด้วยนะคะ ชิ้นข้างหลังอะค่ะ แถมสำรองไว้ให้เราเปลี่ยนด้วยนะคะหุยดีมากๆเลยอะแล้วก็มีน็อตสองตัวนะคะที่บอกไป อืม ฟินเวอร์เวอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่สำรองนะคะเพื่อนๆ อีกแล้วอ้ายแนทเห็นในคลิปเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอ YouTube อะ ก้อนก้อนใหญ่มากเลยอะดูที่พี่ๆเขาถ่ายกันอะแต่ อันเอาจริงๆแล้วแบบคือ เฮ้ย จริงเหรอ เล็กมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เล็กมากดูค่ะเพื่อนๆดู เทียบกับมือแนทดูดู เล็กมากๆเลยนะคะ ดู ก็จิ๋วหนึ่งค่ะ จิ๋วเดียวนะคะเพื่อนๆ แบตเตอรี่สำรองของ GoPro นะคะ อุ้ยแนทคาดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ไม่คิดเลยว่าจะแบบ จะแบบเล็กจิ๋วอย่างนี้ค่ะ ดูสิคะ เทียบขนาดหน้า เล็กกระจิ๋วหนึ่งนะคะ จิ๋วหลิว ต่อไปเป็นเคสนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะแพงหน่อย แต่ว่าแนทได้มามาในราคาที่ถูกมากเลยนะคะ ห้าสิบห้า ปอนด์ค่ะ ตัวนี้จาก เจ็ดสิบห้า ปอนด์นะคะ อืม ซื้อแพ็กเกจของเขานี่ก็ดีจริงๆเลย ถ้าแนทสั่งอะไรอีก ถ้าแนทอยากได้อะไรอีกตัวไหนมาใหม่นะคะ ภายในปีนี้แนทก็สามารถซื้อได้นะคะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ เพราะแนทจ่ายค่าแพ็กเกจไปนะคะ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ ราคาที่แนทบอกไปนะคะ อันนี้คือรวมทุกอย่างเลยที่ซื้อมานะคะ อืม สี่ร้อยห้าสิบแปด ปอนด์ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่แพงเลยนะคะ แบบว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเคสหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นเคส Media Mod นะคะ นี่ค่ะ เป็นเคส ไปใส่ก็จะมีพวกน็อตให้อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นเคสหน้าตาแบบนี้นะคะ เคส เคสจะเป็นแบบนี้ค่ะ ของ GoPro นะคะ นี่ค่ะ เคสเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวกันลม ใส่ไมค์นะคะ เวลาเราใส่เคสตัวนี้เราก็ไมค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอาตัวกันลมมาใส่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อืม ใส่ตรงนี้ นี่แหละ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะไปประกอบทีหลังนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้ดู นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็น display นะคะเพื่อนๆ display แนทก็สั่งซื้อมานะคะ แนทไม่ได้ซื้อไฟเล็กมานะคะเพื่อนๆ ปกติแนทเห็นเพื่อนๆเขาซื้อไฟเล็กกันมานะคะ ไว้ใส่กับ GoPro เวลาถ่ายเนาะ เพราะว่าแนทมีไฟสตูดิโออยู่แล้วนะคะ แนทก็เลยไม่ซื้อไฟเล็กมานะคะ เล็กมากเลยค่ะไฟนะคะ เป็นเคส เป็น display นะคะ ไม่ใช่เคส แกะยังไงล่ะทีนี้ เห็นไหม นั่น ใช้ไม่เป็นนะเห็นไหม เป็นจอนะคะเพื่อนๆ เป็นจอของ GoPro แบบนี้ค่ะ ไว้ตั้งเสียบกับ GoPro ก็จะเป็นจอแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวนี้เป็นจอ อ่า เอ้ย เอ้ย นี่ไงได้แล้ว ปึ๊กขนาดต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นจอแบบนี้นะคะ ไว้เสียบข้างบนหัว GoPro นะคะ เราก็จะเห็นวิดีโอคลิปวิดีโอของเรานะคะ เวลาเราถ่าย เราก็จะเห็นจอใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะคะ หน้าจอ GoPro ของเราก็จะไม่ได้เปิดนะคะ ภาพก็จะมาโชว์ตรงนี้แทนนะคะ เนทก็เลยสั่งซื้อมานะคะ คิดว่าได้ใช้แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะเป็น display ของ GoPro นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นไม้นะคะ three way นะคะเพื่อนๆ เป็น three way นะสั่งมานะคะ ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ถ้าซื้อแบบว่าไม่มีลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไม้ three way นะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนึกว่าจะอันใหญ่อะคิดภาพไว้แบบว่าเฮ้ยต้องอันใหญ่แน่ๆเลยจะพกออกไปข้างนอกได้ไหมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมคิดคิดเยอะ อันนี้เขาเรียกคิดเยอะนะคะ <laughs> คิดเยอะเกินไป นี่ค่ะ เป็นไม้นะคะ เล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะใช้เป็นแบบเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็ปรับนะคะ ปรับได้สามระดับนะคะ เราจะเอาแค่นี้ก็ได้หรือว่าจะเอาขึ้นอีกก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราไปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ มันไม้เซลฟี่อะค่ะเพื่อนๆนี่แนทจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะ แบบทนทานมากเลยอะอืมที่จับก็นุ่มๆนะคะ อืม original เลยนะคะ นี่แนทสั่งมา เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย น้ำหนักก็ไม่ถือจะบอกว่าเบาก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ ปานกลางค่ะ ไม่เบาไม่หนักนะคะ ปานกลาง แต่ถามว่ามีน้ำหนักไหมก็มีแหละค่ะ มี มีนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อืมเฮ้ย ได้ของเล่นใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราแนทจะไปลองเล่นทีหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอส ดี card นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ใส่ในกล้องของเรานะคะ เป็น memory นะคะ เวลาเราถ่ายคลิป ถ่ายรูป ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อืม เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า ทาดาน ฉันรอเธอมานานมากๆเลยนะคะ หนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เฮ้ย ดีใจสุดๆเลย มีความสุขมากๆค่ะ ทำคลิปแกะกล่องนี่แบบว่า alert alert สุดๆค่ะเพื่อนๆ จะมีความ alert นะคะ นี่ค่ะ ตั้งกล่องให้ดูนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นอุปกรณ์แบบนี้นะคะ เป็นกล่อง กล่องแบบว่าแข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ เป็นกล่อง กล่องของ GoPro นะคะ กล่องใส่กล้อง เปิดออกมาท่าดานเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้พระเอกของเรานะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์แบบว่าบัตรพวกคู่มือนะคะ บอกเรานะคะ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีภาษาไทยนะคะ เราก็ไปอ่านเอานะคะ ว่าดูคนที่สอนง่ายกว่านะคะ มีอันนี้ให้ด้วยอะ GoPro Subscribe to GoPro นะคะ นี่ค่ะ แต่แนทดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ GoPro มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวน์โหลดมาไว้ใส่มือถือนะคะเพื่อนๆ เพื่อใช้กับ GoPro นะคะ เวลาเราไปถ่ายรูปถ่ายอะไรข้างนอกนะคะ อืม เราเปิดแอปพลิเคชัน GoPro ได้เลย แล้วเราก็ใส่ได้เลย นี่ เท่ากับว่าแนทได้แบตเตอรี่สองก้อนนะคะเพื่อนๆ ได้แบตเตอรี่ของ GoPro สองก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งจะมากับ GoPro นะคะ ก้อนหนึ่งจะได้ฟรีนะคะ มากับแพ็กเกจนะคะ ที่แนทซื้อนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ แบบโอ้โห อืม แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ที่แบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่ยึดกับกระจก ยึดยึดกับอะไรต่างๆเนี่ยแนทว่านะ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะคะ สายชาร์จ ก็จะมีน็อตให้นะคะเพื่อนๆ น็อตเยอะมากเลยอะ <laughs> หลายๆอุปกรณ์นี่มีน็อตให้ทุกอันเลยค่ะเนี่ยค่ะ มีน็อตมาให้แบบนี้นะคะ ไว้ให้เราติดตั้งนะคะ ฮ่าฮ่า นี่นี่พระเอกของเรา พระเอกของเรา รอเธอมานานมากๆเลยนะ ว้าว สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ สวยมากเลย ทื่อดืน อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีพลาสติกคลุมให้หมดเลยนะคะเพื่อน แนทไม่ได้ซื้อเลน เลนพิเศษมานะคะ มันจะมีเลน เลนอะไรวะ เขาเรียกว่าเลนอะไรวะ ที่เป็นวงกลมอะ แมมมอธเลน หรือเลนอะไรสักอย่างเพื่อนๆ อืม แนทจำไม่ได้นะคะ เลน เลนของ GoPro นี้เราก็สามารถแกะได้นะคะ ถอดแบบกรึกออกอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ อืม แนทยังไม่ ไม่กล้าแบบว่าแกะเท่าไหร่นะคะ อืม ขอลองไปเล่นก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าแนทได้อะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับ GoPro วันนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมที่แนทซื้อมีอะไรบ้างก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อืม ใครสนใจเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ อุ๊ย สวยมากเลยอะ มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ ดูสิคะ ดูข้างหลังก็จะเป็นพวกโปรแกรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวแนทจะไปดูพี่ๆเขาแล้วแนทก็จะไปตั้งค่าตามนะคะ อันไหนที่แนทต้องใช้นะคะ แนทก็จะไปตั้งค่านะคะ อืม มันก็จะมีโหมดให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในกล้องตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอข้างหน้านะคะ ให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเลนส์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้ไปทำวล็อกสวยๆข้างนอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อุ้ย โดนใจมากๆเลยอ่ะ ได้ครบหมดเลยนะคะ ในเซตนี้แบบว่าถูกใจสุดๆนะคะเพื่อนๆ อืม คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ คลิปรีวิวสินค้าของแนทนะคะ เออ รีวิวสินค้าว่าสั้นคลิปแกะกล่องนะคะ แกะกล่องรีวิวนะคะ อืม น่ารักมากเลยดูแบบสิคะ ตะมุตะมิมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปดูได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ GoPro นะคะ เพื่อนๆจะได้ในราคาถูกเหมือนแนทแน่นอนค่ะ อืม ถ้าสั่งจากเว็บไซต์เขานะคะเพื่อนๆ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ บ๊ายบาย